สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับ ทุกๆประเทศเลย สวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีรถอีแต๋นเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ เอามารายงานพี่น้องหน่อยนะครับ เป็นอีแต๋นหกล้อนะครับ เป็นอีแต๋นหกล้อ เครื่องคูโบต้านะครับ แตนหกล้อเครื่องคูโบต้าเผื่อดั้มนะครับเผื่อดั้มนะครับ ไม่ดั้มเกียร์2ลูกนะครับ มีเกียร์2ลูกนะครับ ยางก็เป็นยาง700ขอบ16นะครับ ยางหลัง700ขอบ16นะครับ ยางหน้านี่700ขอบ16เหมือนกันนะครับ หน้าหลังนี่เท่ากันนะครับ เป็น กระบะเหล็กนะครับ เป็นรถกระบะเหล็ก เหล็กทั้งคันนะครับ เครื่องเป็นเครื่องคูโบต้า14แรงนะครับ มีไดสตาร์ทด้วย สตาร์ทกุญแจนะครับ เกียร์2ลูกนะครับ พี่น้อง ดูเกียร์หน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เกียร์ลูกหลังนะครับ เกียร์ลูกหลัง เกียร์ลูกหน้านะครับ เผื่อดั้มนะครับ พี่น้อง เผื่อดั้ม ยางนี่ อยู่ประมาณ 80% นะครับยาง นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ มีเล่มทะเบียน มีเล่มทะเบียนด้วย นะครับ มีเล่มทะเบียนด้วย นะครับ สีสันก็พอดูได้นะครับ สีสันพอดูได้นะครับ ราคาขายนะครับ เราขายถ้าเกิดตามสภาพนี้ราคาจะอยู่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับ เครื่อง 14 แรงคูโบต้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวลงจากรถให้เสร็จก่อนนะครับ เกียร์2ลูก เครื่องคูโบต้า RT 14 แรง มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ พื้นที่ใช้งานนะครับพื้นที่บรรทุกนี่กระบะยาว3เมตร80นะครับ ความกว้างของกระบะนี่เมตร90นะครับ เพลาท้ายนี่ของ115นะครับเพลาท้าย115พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับดูนะครับลองวิ่งดูนะครับ เกียร์2ลูกนะครับพี่น้อง อันนี้เกียร์2ลูกนะครับ ขนหนักนี่สบายๆครับถ้าเกิดช้าแบบนี้นี่ เป็นเครื่อง14แรงนะครับพี่น้อง 165,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยหรือพี่น้องท่านไหนจะให้ติดตามให้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ165,000 บาทนะครับเครื่อง14แรงนะครับ เกียร์2ลูกนะครับ ยางขอบ16 700นะครับเพลา100นะครับกระบะยาว3 เมตร 80นะครับกว้างเมตร 90นะครับ พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับรถอีแตนคันนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็ทางร้านก็จะ เช็คระบบเบรกให้เช็คระบบไฟให้นะครับแล้วก็จะติดแต่3ท่าให้นะครับ พี่น้องสนใจอยากจะให้ติดดัมให้ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรถอีแตน6 ล้อคันนี้นะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้ด้วยนะครับ พี่น้องเข้ามาทดลองขับได้นะครับหรือพี่น้องจะให้ทางร้านปรับแต่งทำสีให้ติดดัมให้ทำสีให้ด้วยก็มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีแตน4 ล้อ เพลาลอยด้านในหน่อยนะครับ พอดีมีแตน4 ล้อเพลาลอย ที่ทางร้านเก็บงานสีให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับ อีแตน4 ล้อเพลาลอย นะครับ ตอนนี้คือทางร้านกำลังเก็บสโลอยู่ นะครับกำลังจะใส่สโลนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ 118,000 บาทนะครับสำหรับ4 ล้อเพลาลอยคันนี้นะครับเบรกน้ำมันนะครับเครื่อง11แรงนะครับเก็บงานสีให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่ระบบไฟนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กับทางร้านด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ